คืออโปตัวจริงคะ
หนึ่งวันของคนว่างงานวันนี้จะพาทุกคนมาดูฟาร์มหนูแกสบี้กันค่ะถึงก็สะดุดตัวนี้ก่อนเลยว่าลูกตัวเองมาอยู่ในกรงได้ยังไงทุกคนดูดิยิ่งตอนมาเดินเล่นนะแยกไม่ออกเลยฟาร์มหนูขนาดย่อมๆนะคะ
มาถึง เลย เหมือนมาก อันนี้เป็น
คือทำเป็นอาชีพเสริมแต่ดูรางวัลดิ
เสริมกี่โมงก่อนไปกวาดรางวัลมาเพียบ
นี่คือน้องหนูจากฟาร์ม Rinrincavy 423 ค่ะ
จริงๆแต่คือไม่เคย
จริงพี่ลินเนี่ยเป็นพี่ที่รู้จักมานานมากแล้วนะมีเวลามาหาเลยช่วงนี้ว่างงานก็มาเล่นที่บ้านพี่สิ
เขาบอก นี่นะ
มาเล่นไม่พอนะมาขอหญ้าบ้านเขากินฟรีด้วยแล้วคือเราชอบน้องสีแบบนี้มากอะข่มใจไว้ก่อนนะดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว
แล้วจะบอกว่าฟาร์มเขาคือเลี้ยงแบบสะอาดมาก
แถมยังมีบริการอาบน้ำเช็ดหูแคะไข่ตัดเล็บ
แล้วก็ยังมีรับฝากแกสบี้อีกด้วยนะ
อายุน้อยร้อยอาชีพเวอร์
แล้วราคาก็น่ารัก
นี่นะคะ ตัดเล็บไปกินไป
สบายเลยอะโปวันนี้
และทั้งหมดทั้งมวลนั่นคืออาชีพเสริมนะทุกคน
แล้วอาชีพหลักของเขาล่ะคืออะไร
พี่ลินเป็นหมอดูนะคะ หมอดูแบบ Gen Z Gen Z หรือว่าเขาไม่ใช่แค่ดูดวงค่ะ
ทำไมถึงบอก เพราะ
เขารับทำเล็บแบบสายมูด้วย
ให้ดูโป
ก็เลยลองเลยค่ะไหนๆก็ไม่ได้เป็นช่างแล้วคำนวณสีให้นะคะ
อันนี้เขาจะคำนวณ
จากวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่เราจะที่ได้ก็ตามนี้ค่ะ
สีมู
แดงกับเข้มได้เท่ากับ2คะแนน
มา
ม่วงมาเลยค่ะม่วงมาเลย ต่อไปสีสุดท้ายจ้ะนะมันได้อยู่นะ น้ำตาลค่ะ
งงมากตอนนั้นคิดไม่ออกเลยมันจะเข้ากันได้ยังไง
เลยยื่นโจทย์ให้พี่ลินออกแบบให้เลย
ชอบเนี่ย เราขอเป็นแบบฮาโลวีน
ยาวละงานนี้
ใครอยากเห็นแม่โปทำเล็บเสร็จจะเป็นยังไงติดตามชม
รอ
EP 2 เลยจ้า